สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า พิจารณาเป็นสามวาระหมายความว่าอย่างไร ท่านผู้ชมครับ คำว่าพิจารณาเป็นสามวาระ หมายถึงขั้นตอนในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ หรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา รวมทั้งการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของรัฐสภา ซึ่งทั้งหมดเป็นส่วนสำคัญที่สุดของกระบวนการตราพระราชบัญญัติ อันถือเป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ ของรัฐสภาหรือฝ่ายนิติบัญญัติโดยเฉพาะ เริ่มต้นด้วยการพิจารณาในวาระวาระแรกที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าการพิจารณาในขั้นรับหลักการ ซึ่งสภาหรือรัฐสภาจะต้องลงมติ หลังจากจบการอภิปรายว่าจะรับหลักการ หรือไม่รับหลักการของร่างพระราชบัญญัติ หรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ที่เสนอต่อสภาหรือต่อรัฐสภา ถ้าสภาหรือรัฐสภาลงมติไม่รับหลักการร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้น ก็เป็นอันตกไป ถ้าสภาหรือรัฐสภาลงมติรับหลักการ สภาหรือรัฐสภาก็จะตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นเพื่อพิจารณาในวาระที่สองต่อไป คณะกรรมาธิการที่สภาตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ อาจเป็นคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาซึ่งมีอยู่แล้วก็ได้ หรือจะตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญก็ได้ แต่ถ้าเป็นคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของรัฐสภา ต้องตั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาเท่านั้น การลงมติของสภาในขั้นรับหลักการนี้ ถือเอาเสียงข้างมากของสมาชิกที่เข้าประชุมเป็นเกณฑ์ตัดสินเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของรัฐสภา ถือเอาคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเป็นเกณฑ์ตัดสิน การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ในวาระที่สอง แบ่งเป็นสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกเรียกว่าการพิจารณาในขั้นกรรมาธิการ ส่วนขั้นตอนที่สองเป็นการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราในที่ประชุมสภาหลังจากเสร็จสิ้นการพิจารณาในขั้นกรรมาธิการและรายงานต่อสภาแล้ว การพิจารณาในวาระที่สองในที่ประชุมสภาเป็นการพิจารณาว่าจะเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบกับร่างที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว ทีละมาตรา โดยต้องพิจารณาการสงวนคำแปรยติ ของสมาชิกที่มิได้เป็นกรรมาธิการ และการสงวนความเห็นของตัวกรรมาธิการเองประกอบด้วย ทั้งนี้ สภาหรือรัฐสภาจะพิจารณาโดยเริ่มต้นจากชื่อร่าง คำปรารภ แล้วพิจารณาเรียงตามลำดับมาตรา ซึ่งในแต่ละมาตรา สภาหรือรัฐสภาจะลงมติว่าจะเห็นชอบด้วยกับรายงานของคณะกรรมาธิการหรือไม่ โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกอภิปรายสนับสนุนหรือคัดค้านก่อนที่จะลงมติ ข้อสำคัญคือในการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราดังกล่าวนั้น มาตราใดที่คณะกรรมาธิการไม่มีการแก้ไข หรือไม่มีการสงวนคำแปรยติของสมาชิก หรือไม่มีการสงวนความเห็นของกรรมาธิการ ก็จะไม่มีการอภิปรายในมาตรานั้นพูดง่ายๆคือผ่านไปได้เลย การลงมติในวาระที่สองเรียงตามลำดับมาตรานี้ใช้เสียงข้างมากของสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมเป็นเกณฑ์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือแม้แต่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม และเมื่อจบการพิจารณาในวาระที่สองแล้ว สภาหรือรัฐสภาก็จะพิจารณาในวาระที่สามต่อไป ท่านผู้ชมครับ การพิจารณาในวาระที่สามเป็นการพิจารณาว่าจะให้ความเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้นไปประกาศใช้เป็นกฎหมาย ทั้งนี้โดยไม่มีการอภิปราย แต่ถ้าเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม รัฐสภาจะลงมติในวาระที่สามได้ต้องรอไว้สิบห้าวันหลังจากจบการพิจารณาในวาระที่สองแล้ว การพิจารณาในวาระที่สามว่าจะให้ความเห็นชอบให้ออกใช้เป็นกฎหมายหรือไม่ดังกล่าวนี้ ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบ การลงมติใช้เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ตัดสินเหมือนกัน ทั้งร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งเรียกง่ายๆว่า เสียงข้างมากธรรมดา แต่ถ้าเป็นภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ การลงมติเห็นชอบด้วย ในการที่จะให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญออกใช้เป็นกฎหมายได้ ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา ซึ่งเรียกว่าเสียงข้างมากเด็ดขาด ในขณะที่การลงมติเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติทั่วไป ใช้เสียงข้างมากธรรมดา กล่าวคือเสียงข้างมากของสมาชิกที่เข้าประชุมนั่นเอง แต่ถ้าเป็นการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่สามของรัฐสภา การลงมติให้ความเห็นชอบ ต้องมีคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภารวมกัน ท่านผู้ชมครับ คำว่าพิจารณาเป็นสามวาระนี้ ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า consideration by three readings ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าพิจารณาเป็นสามวาระหมายความว่าอย่างไร ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ